ผ้าเช็ดตัวศูนย์รวมเชื้อโรค ไม่ซักผ้าเช็ดตัว สามถึงห้า วันเสี่ยงสารพัดโรค ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ จากงานศึกษาหรืองานวิจัย ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวที่ไม่ได้ซักเกิน สามถึงห้า วัน มันจะมีเชื้อแบคทีเรียที่ตาของคุณมองไม่เห็น พุ่งสูงมากถึง แปดสิบ ล้านตัวนี่แค่ สาม วันนะครับ แล้วถ้าคุณไม่ซักผ้าขนหนูเลยเป็นอาทิตย์ คุณลองคิดดู เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียมันจะอยู่ในผ้าขนหนู มันจะต้องมีเกินมากกว่าหลายร้อยล้านตัว และยิ่งเราเช็ดตัวของเรายิ่งเกิดการติดเชื้อปนเปื้อน เป็นสารพัดโรคตามมาอีกด้วยนะครับ คุณจำไว้เลย อันที่หนึ่ง ตุ่มสิว เสี่ยงต่อการเกิดสิวโดยเฉพาะด้านหลังของคุณ อย่างที่สอง ติดเชื้อทางผิวหนัง ทำให้ผิวหนังแพ้แล้วก็อักเสบยิ่งถ้ามีแผลด้วยนะครับ อย่างที่สาม ผมร่วงทำให้คุณเกิดผมร่วงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อย่างที่สี่ โรคลมพิษ อย่างที่ห้า โรคระบบทางเดินหายใจ หก โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ตามมาด้วยนะครับ แนะนำนะครับ ผ้าขนหนูคุณควรซักและควรเปลี่ยนผืนใหม่ สองสาม วันต่อครั้งนะครับ เวลาตากผ้าขนหนูหลังใช้ควรตากที่มีอากาศถ่ายเท มีแสงเข้าถึงด้วยจะดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนเปลี่ยนผ้าขนหนูบ่อยขนาดไหนอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับ